น่ากินไหมคะ แม่อ้อมให้อันเดียวค่ะ หน้าฝอยทองให้อันเดียว แลบลิ้นแผลบๆนะ รู้นะ รู้นะ ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลยฝน อย่างนั้นแม่เอาไว้ข้างนอกดีกว่าไหม ถ้าอย่างนั้นน่ะ นะดูสิคะ ดูทำท่า ดูทำท่า ขยับตัวยังไม่ขยับเลย ดูสิคะ <laughs> ดู หลบฝนดิ ขยับดีๆเลยนะ ดูสิคะ FC ดูเอา แม่รังแกไหม แม่รังแกหลบฝนไหม ดูสิคะ โอ้ยตายแล้วดูสิ แม่ถามจริงๆเหรอเป็นหมาจรปะเนี่ย ถามจริงๆเป็นหมาจรไหม หาหลบฝน เป็นหมาอะไรเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันหล่นเคล้งลงมานะแต่นี่ถ้าแม่เข้าบ้านมันหล่นเคล้งลงมา นี่เลยแม่จะไม่ให้กินแบบนี้แล้วแม่จะวางไว้ตรงนี้ อยากกินลุกขึ้นไปกินเองเลย อร่อยค่ะ แต่อันมันไม่ใหญ่ละอันแค่นิดเดียวเอง เมื่อวานไม่ได้กินไอติม เมื่อวานน่ะไม่ได้กินไอติม หมดละ พอละ แค่นี้พอฝน ต้องปล่อยน้องวิ่งเล่นในบ้าน เอาผ้าปูแม่ไปให้นอน เพราะว่า เล่นข้างนอกไม่ได้ ข้างนอกมันทั้งแดดร้อนทั้งเชื้อโรค ก็เลยไม่ให้ปล่อยออกไป ก็เลยต้องปล่อยในบ้าน เสียสละพรมเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ต้องเอาไปซัก ป้าไม่อยู่ เดี๋ยวแม่ค่อยเอาแอบเอาที่นอนที่ว่าพรมของป้าไปซัก ให้ลูกวิ่งเล่นในบ้าน คืออากาศมันร้อน ข้างนอกมันร้อนมาก ร้อนมากแล้วก็ <laughs> ธรรมะ แล้วก็เชื้อโรคด้วยอะไรด้วย แม่ต้องล้างกรง นี่คือเหลืออีกตัวหนึ่ง อันนี้คือ3ตัว 3ตัวก่อนสุดท้าย ก่อนสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ธรรมะค่ะ มะทำไมล่ะลูกฮะ ก็คือมานอนเล่นเป็นเพื่อนเขา ให้เขาวิ่งเล่นกัน แล้วก็มานอนเป็นเพื่อน คิว อีคิวอยู่บนสะพาน มามะ มามามะทามะครับ ทามะครับ คือเนี่ยเขาจะวิ่งกัน ยูริ ยูริครับ ยูริครับ แม่เหนื่อยแล้วไงแม่ก็เลยมานอนเล่น ส่วนคุณชายอยู่หลังบ้านค่ะ อ่ะ ยูริครับ ยูริ สามตัวเขาไม่ทะเลาะกัน ยูริอยู่ไหนอะลูกไม่เห็นมาหาแม่เลยยูริอะ ฮะมีแต่ทามะตัวเดียวมาหาแม่เนี่ย ยูริไม่เห็นมาหาแม่เลยยูริครับ น่ะไปดันขากล้องด้วยนะ <laughs> ไปดันขากล้องอ่ะดันขากล้องให้เห็นพี่อีคิวเยอะๆเหรอลูกเหรอ ฮะดูดิตัง ดูดิตังดูดิตัง <laughs> นี่แม่หอมก่อนดิให้แม่หอมก่อนให้แม่หอมดูดิก่อนให้แม่หอมดูดิก่อนให้แม่หอมดูดิก่อน ให้แม่หอมดูดิก่อนสิให้แม่หอมดูดิตังก่อน <laughs> เอาโดดลงไปสิโดดลงไปสิโดดลงไปสิยูริโดดลงไป ยูริโดดลงไปลูกโดดดีๆครับโดดดีๆครับห้ามอึใส่แม่นะลูก โดดดีๆครับโดดดีๆโดดอยู่ไหนโดดเอ๊ะโดดลงไปดิ ยูริโดดลงไปสิลูกยูริโดดลงไปดิ แม่ไม่ใช่สะพานนะลูกจะได้ขึ้นมา ยูริโดดลงไปลูกคนเก่งครับโดดโดดนี่แน่ <laughs> คิวมะนอนซะละ มะนอนอยู่ใต้สะพานซะละ อีคิวซังแม่น่ะ อีคิวซังทำไมไม่ลงมาล่ะครับลูกอีคิวซังทำไมไม่ลงมาครับ ทำไมอีคิวซังไม่ลงล่ะลูก อีคิวซังครับ ทำไมอีคิวซังไม่ลงล่ะลูก ฮะ อีคิวซังทำไมไม่ลงล่ะลูก นี่ สะบัดฉี่ไว้เต็มเลย สงสัยจะเป็นไม่ทามะก็ยูริเนี่ย ยูริตัง ทามะตัง ทามะตัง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 น่ารักกระต่ายมันตัวเล็กอะค่ะเล่นง่าย ไม่เหมือนหมาหมามันตัวใหญ่ตัวเล็ก ไป ไปลูกไปแม่ไปเก็บกรงแล้วแม่ไปเก็บกรงให้หนูแล้ว อีทิว อีทิวสั่งแม่ ขี้เกียจวิ่งละนอนละ แม่จะไปเก็บกรงให้ละเอ้ย สามตัว ไม่ทะเลาะกัน <laughs> ธรรมะน่ารัก คนรักต่ายนะ <laughs> แต่งตัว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  แต่งตัวแต่งตัว อีคิวไม่ลงจากสะพานเลยลูก นอนกินนะคะมีมองแม่หน่อยๆด้วยนะว่าแม่จะดุไหมว่ากินเนี่ยแล้วแม่จะดุไหม กิ้งไปกิ้งมามุมนู้นทีมุมนี้ที ชื่นใจเลยเนี่ย คือวันนี้แม่อ้อมมาวางไว้ตรงนี้ไง เมื่อวานนี้วางไว้แบบนู้นไม่กินเพราะว่าขี้เกียจลุก ประฝนเนี่ยร้ายนะแม่อ้อมจะบอกให้นะคะว่าร้ายมาก เอาที่สบายใจไปนี่บ่าย 2แล้วแม่อ้อมยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนแล้วค่ะ